คุณกฤษจอดค่ะจอด
คุณพึ่งครับ ผมว่า ขืนเราสุ่มตามหาพี่ควายแบบนี้ คงไม่ได้ประโยชน์หรอกนะครับ
ฉันรู้ แต่ฉันก็คิดไม่ออกว่าจะไปตามหาพี่ควายได้จากที่ไหน
ใจเย็นก่อนนะครับ เราค่อยกันคิดนะ
กว่าจะหาวิธีช่วยได้ พี่ควายก็อาจจะ
อย่าเพิ่งคิดมากขนาดนั้นสิครับ แต่ผมมั่นใจนะครับ ว่าพี่ควายยังคงปลอดภัย เชื่อผมนะครับ
ถ้าฉันติดต่อขอความช่วยเหลือจากเขาได้ก็คงจะดี
คุณพึ่งหมายถึงใครครับ
คนที่ใครๆก็กล่าวหาว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่สำหรับฉัน เขาคือคนเดียวที่ช่วยฉันมาตลอด
อย่าบอกนะครับ ว่าคุณพึ่งหมายถึง Skyraider
ใช่ค่ะ ฉันหมายถึงเขา
ไอ้โจรอย่างมันน่ะเหรอ จะช่วยอะไรคุณได้
คุณกฤษ เราไปตามหาพี่ควายกันต่อเถอะค่ะ
เดี๋ยวครับคุณพึ่ง
มีอะไรเหรอคะ
ผมอยากรู้ว่าคุณถามที่อยู่ของสองสาวนั่นจากคุณนพไปทำไมครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
คุณพึ่งบอกความจริงกับผมมาเถอะนะครับ คุณกำลังจะไปที่บ้านสองสาวนั่นใช่ไหมครับ
คุณกฤษ
คุณพึ่งครับ อย่าทำแบบนี้มันอันตราย แจ้งตำรวจให้จัดการเรื่องนี้ดีกว่านะครับ
อย่านะคะคุณกฤษ
ทำไมล่ะครับ คุณกลัวอะไรถึงไม่ยอมให้ผมโทรแจ้งพวกผู้กองเด่ง
คือ
คุณกำลังกลัวอะไรกันแน่ครับ
คุณจะมาคาดคั้นฉันทำไม
เพราะผมเป็นห่วงคุณ
ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ฉันขอร้องคุณอย่ามายุ่งเรื่องนี้เลยค่ะฉันขอจัดการเอง
เฮีย เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เว้ย ชาติกลับ ฉันบอกให้กลับบ้าน
แล้วเจอกันนะครับน้องดา
ไปก่อนนะครับคุณพึ่ง
พี่ผึ้ง ทะเลาะกับคุณกฤษเหรอจ๊ะ
โอ้ย เออาก็ Skyraider อย่างนู้นอย่างนี้ เขาคือฮีโร่ของฉัน ไอเราก็ช่วยไว้แทบตาย ไม่เคยคิดถึงกันบ้างเลย ผู้หญิงอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนนะเฮีย
เฮ้ยอย่าเพิ่งขัด
จะไม่ให้ขัดได้ไงอะเฮีย ก็คนที่เฮียกำลังด่าอยู่ตอนเนี้ยก็คือเฮียเองนะ Skyraider กับเฮียคมกิจ ก็คือคนคนเดียวกันไม่ใช่เหรอเฮีย
ไม่ใช่เว้ย ฉันนี่คือตัวจริง ส่วน Skyraider เนี่ยเป็นแค่สิ่งสมมุติ แกไม่เป็นฉัน แกไม่มีทางเข้าใจหรอกเว้ย
คนบ้าอะไรวะ หึงตัวเองก็เป็น อืม
เฮ้ย ชาติ ทำไมวันนี้อุปกรณ์เสริมมันเยอะนักวะ
ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ย Skyraider จะกลายเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟไงล่ะเฮีย
เฮ้ย ฉันเนี่ยนะแมงเม่า งานนี้เนี่ย ฉันแค่จะแอบตามไปอารักขาผู้หญิงหัวดื้ออย่างคุณผึ้ง
อืม และ Skyraider เนี่ย ก็จะทำคะแนนเหนือกว่าคมกิจไปอีกหลายช่วงตัว เชื่อขนมกินได้เลยเฮีย
จะจี้ใจดำกันทำไมวะ
อย่าตายนะควาย ข้าขอโทษ ควาย ควาย ควายข้าขอโทษ ควาย อย่าตายนะควาย
เฮ้ย เสียงอะไร
ผมเนี่ย แอบติดตั้งโปรแกรมพิเศษเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของคุณผึ้ง เมื่อไหร่ที่เธอออกจากบ้านเนี่ยเสียงสัญญาณเตือนก็จะมาดังที่มือถือของเฮีย
อืม แกนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยชาติ
แน่นอนอยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับคุณผึ้งวะ
เฮ้ย นั่น ไม่ใช่เสียงของคุณผึ้งหรอก แต่เป็นสัญญาณของน้องดา
แสดงว่า ธิดากำลังออกจากบ้านเหมือนกัน
แย่แล้วเฮีย แบบนี้แสดงว่าน้องดาเนี่ยกำลังตามคุณผึ้งไปด้วย
ชาติ แกสกัดธิดานะ ไม่ให้ตามฉันกับคุณผึ้งไปให้ได้
แล้วใครจะเป็นผู้ช่วยเฮียล่ะ แบบนี้มันเสี่ยงเกินไปนะเฮีย
ไม่เป็นไร งานนี้ตัวใครตัวมัน แกรั้งไม่ให้ธิดาตามฉันไปได้ก็พอ ฉันไปละ
เฮีย
เฮ้ย โธ่คุณสมชาย แต่งตัวจะไปไหนคะเนี่ย ยังกับนักสืบ
อืม อ้าว ก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าให้ผมพาไปช่วยพี่ชายคุณคนที่ชื่อควายอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้างั้นก็เชิญเลยครับ <laughs> เชิญครับเชิญ นี่คุณจะบุกเข้าไปในบ้านดีมาดูจริงๆเหรอครับ
เพิ่งแค่อยากเข้าไปดูให้แน่ใจว่า พี่ควายถูกขังอยู่ในนี้หรือเปล่าคะ
มันจะดีเหรอครับ ถ้าถูกจับได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะแย่นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ถ้าเกิดผึ้งถูกจับได้ขึ้นมา ผึ้งจะไม่ซักทอดถึงคุณสมชายแน่นอนค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น เอาอย่างนี้ ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่ แล้วถ้าคุณเสร็จธุระเมื่อไหร่คุณก็กลับมาหาผมที่นี่โอเค
โอเค
อืม
คุณผึ้ง มาทำอะไรที่นี่คะ
ฉันแค่มาตามหาพี่ชายของฉัน
เข้ามายามวิกาลผมถือว่าบุกรุกนะ จันทราแจ้งตำรวจเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าจันทราอย่า ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจ
คุณผึ้ง ไปเร็ว
เป็นอย่างที่ผู้กองคิดจริงๆ ตอนนี้แมงเม่ากำลังพาผีเสื้อหลบหนี
คุณผึ้ง คงเป็นห่วงพี่ชายมาก
เราแค่อยากได้เพชร ไม่ได้คิดเอาชีวิตใคร